よし、俺も頑張るぞ。
ยังอยู่กับคำศัพท์ N5 นะครับคำที่ 157 นะครับโอสึแปลว่าผลักนะครับผลักกับดึงประตูนั่นแหละนะฮะโอสึ push push นะโอสึเนี่ยจะมีคันจิหลายตัวนะครับจะไปเล่นในคำพ้องเสียงของคำว่าโอชิใช่ไหม อย่างเช่นเธอโอชิใครเธอเป็นโอตาคุใช่ไหมโอชิใคร member ไหนนะครับสำหรับอะไรครับไอดอลต่างๆนะครับก็ใช้มือนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้ตียุงหรือเปล่าฮะไม้ผลักดันนะฮะไม้ผลักดันนะฮะคอยผลักดันผลักดันประตูนะครับไม่ใช่ผลักดันเธออันนั้นคันจิคนละตัวนะครับ SOS の時赤いボタンを押してくださいให้กดปุ่มสีแดงนะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับ SOS นะฮะ ต่อไปโอโซยใครช้าครับหมาป่าจะมากินแกะแล้วนะครับข้างในเป็นแกะนะครับฮิซึจิ แกะที่มันแบบว่านอนอยู่อันนี้คือ lay down แบบว่านอนอยู่เป็นร่างกายเนาะเป็นศพก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็คือหนีหมาป่าไม่ทันนะครับหมาป่าไล่มาตามทางนะครับตัวนี้ทาง私の母は朝起きるのが遅いですแม่ของฉันเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยเขาตื่นสาย ก็คือตื่นช้านั่นเองตื่นสายนั่นเองนะครับเผาแม่เธอแล้วอะไรเดียนะครับ โอจะครับเอาหญ้านะครับไปตากบนหลังคานะครับเอามาใส่ซองที่เหมือนตัวโฮกแบบนี้นะครับเอามาใส่ชงชานั่นเองโอจะมิคุจะวาวาจะที่ลงท้ายด้วยจะทั้งหลายใช่ไหมครับก็แปลว่าชานะครับมัจจะที่เรารู้จักกันดีนะครับ โอจะกะโคฮีวะอิกากะเดสกะ เอาชาหรือกาแฟไหมโคฮีโอโอเดไกชิบาสขอกาแฟละกันนะครับโอเทอะไรนะครับโอเทอะไรเทแปลว่ามืออะไรมัสเราเจอแล้วนะครับก็คือล้างนั่นเองมีส่วนประกอบของน้ำใช่ไหมที่ไหนล้างมือที่ไหน โอเทอะไรอิเตไมดิมัสอิเตคิมัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะไปห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมานะครับมีหลายคำใช่ไหมห้องน้ำโทอิเลโอเทอะไร โทอิเลโอเทอะไรแล้วก็อะไร เคโชชิสึนะครับลงท้ายด้วยชิสึแปลว่าห้องเคโชแปลว่าแต่งหน้าผู้หญิงเข้าไปทำอะไรแต่งหน้าในห้องน้ำนะครับ โอโต้สั่ง จิจินั่นเองนะครับจิจิ พ่อแม่นะครับของเราจิจิฮ่าหะโอโต้สั่งเติมโอเติมสั่งเข้าไปเนาะโอโต้สั่งว่าไมนิจิโกจินิชิโกโตเอะอิกิบัสพ่อเดี๋ยวนะครับ ไปทำงานทุกวันเลยตี 5นะ ก็เวลาเรียกพ่อแม่ปกติก็จะเป็นโอโตซังโอกาซังนะครับโอนี่ซังโอเน่ซังนะพวกอายุสูงกว่านะครับเรียกตำแหน่งได้เลยนะครับต่อไปโอโตโตะนะครับเป็นอีกหนึ่งสมาชิกครอบครัวนะครับโอโตโตะน้องชายคนอื่นก็คือโอโตโตซังนะครับน้องชายเนี่ยร้ายกาจนะครับมีเข่านะฮะนี่ ยึกยักไปมานะครับ โอโตโตะน้องชายเนี่ยปกติถ้าอายุน้อยกว่าเขาก็จะเรียกชื่อเป็นคุงเป็นจังอะไรไปเลยนะครับโอโตโตะกะอารุไบโตชิเตอิรุคอนบินิเอะอิคิมาโช ไปคอนบินิที่น้องชายทำงานพาร์ทไทม์อยู่เถอะ ไปกันเถอะนะครับอารุไบโตชิเตอิรุคอนบินิอันนี้ขยายกันอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะขยายคอนบินิไปแกล้งน้องไงให้น้องเขินอายอย่างนี้นะฮะ โอโตโคะครับผู้ชายนะครับมีพลังทำนานะครับมีนาบวกกับพลังนี้เบ่งกล้ามอยู่นะฮะโอโตโคโนฮิโตะวะคุรุมะกะสุกินะฮิโตะกะโอย ผู้ชายเนี่ยคนที่ชอบรถเนี่ยก็เยอะ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ชอบรถใช่ไหมครับโอโตโคโนโกะเติมโกะเข้าไปนะครับก็แปลว่าเด็กผู้ชาย คินโจเดโอโตโคโนโกะกะอุมาเรมาชิตะ แถวละแวกบ้านนะเพื่อนบ้านเนาะก็มีเด็กผู้ชายเกิดมานะครับอุมาเรมาชิตะเกิดนะครับโอโทโทอิ ไม่ใช่คีโนใช่ไหมย้อนไป ก่อนคีโน1วันนะครับ the day before yesterday ก็คือเมื่อวานซืนนะครับโอโทโทอิเดนชาเดโตเกียวเออิคิมาชิตะเมื่อวานซืนฉันไปโตเกียวโดยรถไฟฟ้ามานะครับ เป็นอดีตแล้วเนาะโอโตโตชิก็เช่นกันไม่ใช่เคียวเน่นปีที่แล้วถัดไปอีกก่อนหน้านั้นอีกก็เป็น2ปีก่อนนะครับโอโตโตชิวะเซไกจูเดโคโรนากะฮายาริมาชิตะโอ้ยอันนี้อัปเดตมากนะครับ2ปีก่อนเนี่ยนะครับโคโรนาเนี่ยก็แพร่ระบาดไปตลอดทั่วโลกเลยนะครับเซไกจูเด โอโตนะ คนใหญ่เท่ากับอะไรตรงข้ามกับโคโดโมะก็คือ ผู้ใหญ่นะครับ20歳นะครับหรือ20歳から大人と言われますเขาจะบอกว่า จะเป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ยก็ต้องอายุ20ขึ้นไปนะครับถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่นอกนั้นยังเป็น teen อยู่เป็น teen เป็นวัยรุ่นอยู่19 18แบบนี้นะครับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเซเปลี่ยนสีนิดนึงโอนาคะโอนาคะคืออะไร ท้องนะครับคันจิจะคนละตัวนะครับให้จำว่านาคะมันอยู่ข้างในใช่ไหมแต่คันจิคนละตัวนะโอนาคะท้องนะครับโอนาคะกะอิไตปวดท้องนี่食べ物を食べ過ぎたのでお腹が痛くなりましたบอกการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งมันปวดท้องอ่ะไปกินเยอะไปหน่อยนะครับ食べ過ぎるกินเยอะเกินไปนะครับโนเดบอกเหตุผลเนาะ โอนาจิ เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำอะไรเหมือนกันหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวพูดเหมือนกันเลยนี่ปากนะครับクラスメートはみんな同じカバンを使っています classmate นะครับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ยทุกคนใช้กระเป๋าเหมือนกันหมดเลยเป็นเด็กประถมเลยเธอ 同じこれと同じเอาเหมือนอันนี้นะครับโอนี่สั่งมาละอันนี้เนาะอันนี้เราเจอแล้วใช่ไหมโอนี่สั่งพี่ชายพี่ชายมีขาเอาไว้ดูแลน้องๆนะครับอาโนนี่สั่งว่าอิเคเมนเดสเน่ เป็นผู้ชายที่ไปวัดไปวาเป็นเท่หล่อนะครับหล่อเท่ พี่ชายคนนั้นน่ะ เขาเรียกคนที่เจอไงเป็นโอนี่ซังนะครับอุ้ยหล่อมากเลยนะครับโอนิกิริทุกคนได้อยู่แล้วนะครับโอนิกิริข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะครับ母の作るおにぎりが大好きですขี้มือแม่นะครับชอบโอนิกิริที่แม่ทำนะ โอเน่ซังมาละเราเจออันเน่ใช่ไหมพี่สาวเป็นผู้หญิงไปตลาดแม่ใช้ไปตลาดให้น้องอยู่บ้านซะยะจังโนโอเน่ซังวะโทเทโมคิเรนะคาตาเดส คุณพี่สาวของ ซายะจังนะครับสวยมากเป็นคนที่สวยมากคาตะก็คือรูปสุภาพของฮิโตะใช่ไหมครับ โอบะ ป้าหรือน้าผู้หญิงโอบาสั่งยิ่งยาวยิ่งแก่นะครับก็เป็นย่ายายไป私のおばは研究者ですเป็นนักวิจัยอ่ะ ป้าฉันเป็นนักวิจัยเด้อ โอบาสั่งว่าโอกาชิโอ作るのが上手ですอันนี้ก็ทำขนมอยู่บ้านนะครับคุณยายฉันน่ะทำขนมเก่งมากนะ โอฟุโรทุกคนรู้จักกันดีนะครับโอฟุโรก็คืออ่างน้ำนะครับ มีคาเซเนาะมีลมนะครับเมื่อก่อนต้องเป่าไงเป็นฟืนนะครับก็ย้ายถ่ายเทน้ำจากบ่อนี้นะครับไปอีกบ่อหนึ่งนี่何時にお風呂に入りますかคือไม่แช่น้ำก็ได้นะสำนวนนี้แปลว่าอาบน้ำก็ได้นะครับเข้าอาบน้ำเนี่ย ต้องใช้กับคำว่าเข้านะครับจะอาบน้ำกี่โมงอะเธอ โอเบนโตเหมือนปิ่นโตไงโอเบนโตนะครับ高校生は毎日お弁当を持っていかなければなりませんนักเรียนม.ปลายเนาะ High School Student นะครับต้องเอาโอเบนโตไปโรงเรียนทุกวันเลย เขาไม่กินที่ชกกุโดเหรอเขาพกไปเองนะครับ กินที่ห้องของใครของมันนะโอเบนโตโอโบเอรุจำ อันนี้หลังคาโรงเรียนใช่ไหมเหมือนกักขุใช่ไหมครับกักโคเนาะ คือมันจำเวลาเรียนเนี่ยเรามองเห็นภาพมันนี่คือเห็นนี่คือตาแล้วมีขา เราเห็นแสดงว่าเรา จำได้ดีมาก英語の言葉を毎日20個覚えますทุกวันจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษเท่าไหร่20 คำ เอโกจำได้ไหมนะครับโก มีพูด มีห้า มีปาก ถ้าเป็น verb คือคาตาลุนะครับ คาตาลิ ชกุบุสึโมโนกาตาริใช่ไหมเรื่องเล่า เวลาเล่าชักแม่น้ำทั้ง 5 นะครับ 5 อ่านว่าอะไร โกมันเลยอ่านว่าโกนะครับ เป็นภาษาก็ได้นะครับ 2 หน้าครับ ศัพท์ 177 คำแล้วนะฮะ